โทษโทษโทษ
ล่มล่มล่มลูกล่ม
ใจเย็นใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ
กัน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 
เฝ้ากับเฝ้ามาเข้าคิวยื่นบัตรยื่นตั๋วครับ
ยี่สิบบาทเนาะประเทศไทยเนาะ
ครับ คนละยี่สิบ
ไปก็จะร้อยเลย
<laughs> ครับ
ฝั่งเขาร้อยเลยเอาเหยียบเขาก็ยาว
ครับทั้งผู้หาบ
แปดสิบหรือร้อยนี่แหละ
ทั้งผู้หาบผู้หิ้วครับบางคนครับ บรรยากาศตลาดนัดท่าอุเทน
กินอันนี้ก็เป็นของดีเลย เอาซื้อมาไหม เออไม่ขี้มา ไม่เอาเด้อ
คนหุ่มเนี่ยครับคนหุ่มมันรออันซื้อ ของกับไปค้าเพิ่นยังบ่ขึ้นมาของขึ้นมาก่อนละ ครับ ก็ สงสัยเฝ้า เฝ้าไข่มดแดงเนาะ
กินแม่แบบนั้น
รอรอประมูล <laughs> เราประมูลไข่มดแดงครับ นะครับกำลังญาติกันอยู่ครับ ทั้งปลาทั้งหอยโทษโทษครับโทษครับ บรรยากาศเพิ่น อันไม่ค้าเพิ่นมาซื้อไปขายต่อครับกำลัง ขึ้นมาปุ๊บก็ต่อรองราคากันเลยครับ หาแต่แบกกับแบกขึ้นมาก็แบกขึ้นมาเรื่อยๆ ครับตลาดในเช้ามื้อนี้ครับ
นี่นี่ได้ อันนี้จะเอาหอย นี่นี่เออนี่ ราคามันนี่นะ
เอาครับ ตกลงราคากันเอานอกประเดี๋ยว
เมื่อไหร่นี่
คน
พ่อมันขายก็ต้องหอยนี่แหละ
<laughs> ค่าแต่หอยเนี่ยนะ เอา ครับบรรยากาศต่อรองราคา ไปค้ามาซื้อไปขายต่อครับ ว่างน้ำกับบ่ทันนะครับ ขอบคุณกระเทียงแต่หอยครับทุกคน อันนี้ก็รอครับรอสักครู่ครับ ในการจากฝั่งลาวกำลังเอา ข้าวของที่คนมาครับสินค้าต่างๆหน่อหมอกหน่อไม้ มีทั้งต้มทั้งสดกับมะมะม่วง บรรยากาศคึกคักครับ ยังคนขึ้นมาบ่หมดกับเรือสามลำครับ
ไม่ซอยเส้นน้อยงาม
มาทางที่ขายกบ ขายกบใหญ่เนาะ อืม ถุง ถุงเท่าไหร่ครับ
ถุงละเลยจ้า
จักโตฮะ
หกสิบก็มีห้าสิบก็มี
หกสิบห้าสิบโตเนาะ
มันหกสิบก็มีมันเรือเราใส่เลยนี่มันหนักๆหกสิบ
ถุงละร้อยครับ แมงกีหลอดหรือว่าจิ้งหรีดครับ
จิ้งหรีดนั่นแหละ
จิ้งหรีด ตรงนี้ก็สมุนไพร หน่อไม้เผา หวายมัดครับ
อาหารการ
กำลังตั้งร้านตั้งร้านกับคนค้าก็ขนของขึ้นมา ครับ
บรุษบุรีเลยบ่ นี่นะบางคนบรุษบุรีเลยบ่
ก็เลย
ก็จะแก้ออกให้กันบ่เอามาเลย อันนี้เท่าไหร่
ปลาเด้อจ้าปลาเด้อได้เหรอค่ะ อันนี้บ่ค่ะโลสองร้อยห้าสิบจ้ะ มันมีปลานางปลาหนู
อันนี้ก็คือกันเนาะ
ค่ะค่ะค่ะ คือกันเนาะ เดียวจ้ะราคาเดียว
เด้อมันเด้อซอยเด้อ เด้อซอยเด้อ
ยังมีไข่อยู่จ้ะไข่เป็นท้องไม่ได้ มันไข่มันมันมัน
จานละร้อยได้จ้า
ห้าสิบบาทค่ะ เอาคนรถจ้ะ
สี่สิบก็ได้ก็ไม่เอาแม่แมงดา คู่ละสี่สิบก็ได้ แมงจีนูนค่ะ
แมงจีนูน โอ้ ตัวงามๆเลย
หน่อไม้สดค่ะ
หน่อไม้สดปลา สารพัดปลาอึ่งอ่าง สารพัดปลาอึ่งอ่างครับ จิ้งหรีดดอกกระเจียว ตรงนี้อาหารเยอะครับ มีแต่เนี่ยก็คักกับเมืองเอาพี่น้องเลย หน้านี้ฝนตกและหน่อไม้เริ่มออก อึ่งก็ออกครับ เห็ดเพาะก็หลายครับช่วงนี้ มาสัปดาห์นี้เห็ดเพาะ
อ้าวสุกแล้วนี่ฮ้อน
พาเราเบิ่งบรรยากาศครับ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนวันนี้ครับ มาถ้าใครจะมามาสักแปดโมงเช้าพอดีครับแปดโมงเช้า แม่ค้าเพิ่นกำลังวางของแล้วล่ะครับ ช่วงนี้ก็ มีป่าหน่อไม้ครับ มีปลา มีหน่อไม้ อาหารหลักตามฤดูกาล
โลครึ่ง
นี่ มาทางนี้หอมครับหอม หอมกลิ่นผักสะเงงครับ แล้วก็ขายดีดีครับบนบรรยากาศผักสะเงงสดๆเลยครับ
แม่นเอาไปต้มใส่เชียตำตั้มเขา
ครับ
เขาบ่ได้ตำเลยตัวยาวเขาเด็ดๆเพราะว่ามันเตื้อยลง
ขายดีครับวางปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บจะหมดแล้วมันสดสดมากเลยครับผักสะเงง
เออ
ครับ
สะแงงจ้ะแม่
ผักสะเงงผักสะเงงมีหวาย เอาลืมจ่ายเงินเลยลืม
ได้ตังค์แล้วลืมเอา
มันตายแล้วออนี่ ตายแล้วหนึ่ง
ตายแล้วจ้าเพิ่นปิดปีมาแล้ว
ตายแล้ว
กำละห้าบาทจ้า ใครลูกค้าเรามาจ่าย เออเออ
ไปแล้วเด้อ
เอามาอีกสาวบาท ไปอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ
เออไปแล้วมันต้อง
สองสองร้อยสิบลุงสองร้อย
หนึ่งขีดจ้า
นิดเดียวถูกถูกถูก
ปลากับปลา เออเออเอาทั้งปลาทั้งหอยครับ
แม่มาจ้า
โอ้ปลาปลาคอใหญ่
ประมาณโลนึงหั่นล่ะเบิ่งส่งหั่น
ได้เลยครับขายปลาขายดีครับ บรรยากาศคึกคักครับทั้ง หน้าร้านหลังร้านครับ โอ้สอนกระเจ้าขายปลาครับ เกาลัด โอ้หมักเกาลัด
ก็เลยมันค่อยหั่น
เกาลัดลูกตาลครับ
มีแต่หัวสั่ง
มีหน่อแขม
แต่จังว่าก็เด้อบ่มาเนี่ย
วาย หน่อแขมหน่อวาย ครับไข่มดแดง
มันมีแต่หัวใหญ่ก็ก็จะบ่มา
ไปเราไปเบิ่งครับ ของอยู่ของกินไหลนะครับ ช่วงฤดูกาลถ้าฝนมาอาหารก็เกิดครับ ที่ตลาดเช้าวันนี้ก็คึกคัก ตลาดนี้มีเช้าวันจันทร์กับวัน พฤหัสเลยครับ
ขวดใหญ่เท่าไหร่จ๊ะ สามร้อยจ้ะ ขวดใหญ่สามร้อยขวดเล็กร้อยหนึ่ง แท้แน่นอนสังเกตมีเกสรดอกไม้ข้างบน
เรื่องเบิดกับเบิด
ไปเบิ่งครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อปลาเปือพุ่นนะ ปลาเปือหน่อไม้ต้มแล้ว หน่อไม้สดก็มีครับ
บอกเราจะไปลำกลาง
ดำๆเห็ดเพาะเนาะ เห็ดเพาะเห็ดเพาะหนัง
ไม่ใช่ห้าสิบห้าสูกิโลมันพอดีกิน ขยะ เจ้าอันกิโลมันใหญ่แล้วมันแข็งขนาดนี้ หมดคอกดีไปแกงไหม
อาจจะพี่น้องได้เห็ดเพาะออกหลายแล้ว เพิ่น
ปลาบ่จ้า
เห็ดเพาะ ไปทางใดก็เห็นครับเห็ดเพาะ
ตัวไหนนี่ตัวไข่ใหญ่นี่
ห้าร้อย
สี่ร้อย
ตอนนี้ก็อึ่งอ่างครับ
สี่ถ้วยกินดีกว่าถ้วยห้า
คือว่าจะสั่นเนาะ มีนี่หนี อึ่งอึ่งอันนี้เขาเขาเอิ้นอึ่งอย่างกับหลายๆอึ่งยางเนาะ
อึ่งยางจ้ะ อันนั้นอึ่งเผา
อึ่งยางอึ่งเผา เข้าหอยหอยทราย
ทรายจ้า
หอยทรายหอยอันนี้หอยจี้หอยจี้หอยน้ำโขงเนาะ
หอยทราย จ้า
หอยจี้หอยน้ำโขงครับเบิ่ง เป็นตะคักครับ มักเมนูอะไรเบิ่งเอาครับ